เลยวันนี้นะครับ เด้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 
어, in, in, in.
เออเออเดี๋ยวโอเคโอ้อยู่เตรียมมานะนี่โอเคโอ้นี่เตรียมมาจริงจังนะนี่ได้ได้อ่ะ
오케이.
โอเค
어,
ฮานา two set
สาม 어 แฟนแฟนไทย เอ่ออยู่ที่นี่แล้วสวรรค์เอ่อไม่มีปัญหาเหรอ
ปัญหา มั่นใจมาก
You don't understand?
ไม่ it's it's okay.
You don't understand this? Oh my god. What the heck?
No, it's okay. Okay, it's okay. Okay, okay,
แฟนแฟนไทยอยู่ที่นี่แล้วสวรรค์ไม่มีปัญหาเหรอ
okay. อ่าแฟนๆไทยอ่ะอยู่ที่นี่แล้ว สวรรค์ไม่มีปัญหาเหรอเพราะทุกคนคือนางฟ้า
So slow.
เอาแฟนๆไทยอยู่ที่นี่แล้วสวรรค์ไม่มีปัญหาเหรอ เพราะทุกคนคือใครครับ
어, from สวรรค์ 어, 어.
นี่เขาอุตส่าห์เตรียมมานะ โอเค
아니, 아니요, 이해를 이해가 안 되나 보네.
ยูซันชิ ยูซันชิ
아,잘.
สงสัยจะไม่เข้าใจอะครับ
ยูซันชิ take two take two please take two โอเคยูซันชิอ่ะเดี๋ยวฮานา two set ยูซันชิเอ่อวันนี้ได้ข่าวว่ามีภาษาไทยเตรียมมาให้กับแฟนๆด้วย อยากจะลองพูดกับแฟนๆดูสักทีได้ไหมครับเชิญครับ
어 แฟนแฟนไทย แฟนแฟนไทยเอ่ออยู่ที่นี่แล้วสวรรค์ไม่มีปัญหาเหรอ 근데
แม่
근데
แต่ว่า
어 지금 방금 톤이 괜찮아요? 아까 톤이 괜찮아요?
เอ่อ
목소리 톤.
โทนเสียงแบบหลังสุดดีกว่าหรือว่าแบบแรกดีกว่าครับ
그러니까 약간 좀 조금 더 이렇게 올라가야 되나 보네.
เสียงมันต้องแบบว่าขึ้นแบบขึ้นขึ้นสูงนิดนึง
그러니까 แฟนแฟนไทย 어 แฟนแฟนไทย
เด็ มาแฟนๆไทย
왜냐면은 이제 앞으로 뭐 이제 태국어를 열심히 공부해서 뭐 이제 여러 활동을 하고 뭐 예를 들어 뭐 연기를 하더라도 톤을 좀 멋있게 하고 싶은데 아직 그걸 감을 못 잡겠어가지고.
คืออย่างนี้ครับคือถ้าคือผมก็ต้องตั้งใจเรียนภาษาไทยเนี่ยเพราะว่าในอนาคตก็อาจจะได้มีโอกาสแบบว่าเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อาจ้า
ซึ่งถ้าหากว่าได้รับบทบาทแสดงแล้วจะอยากจะทำเสียงหล่อแต่มันจับจุดไม่ได้สักทีว่าเสียงหล่อมันควรจะต้องอยู่โทนไหน
อ่า
그러니까 약간 약간 예를 들어 뭐 สวัสดีค่ะ 이거 말고 สวัสดีค่ะ 막 이거가
แบบแบบที่สองแบบที่สอง
두 번째 두 번째 두 번째
แบบที่สองแบบโอเค
괜찮죠, 괜찮죠?
แบบที่สองก็โอเคใช่ไหมล่ะ
하나 둘 셋
สวัสดีครับ โอเคไหมครับ
โอเคไหมครับ
ยูซันชีสวัสดีครับ
อืมสบายดีไหมครับ
โอปป้า <laughs> เด้โหดีมากเลยดีไหมฮะ ดีมากๆเลยนะครับ ดีมากๆเลย โอเคคำถามสุดท้ายในช่วง